ในยุคปัจจุบันที่โลกของเราหมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีเทคโนโลยีและความล้ำสมัยคอยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของผู้คน ซึ่งก็ไม่แน่ว่าสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์มักจะทวินหาความสงบ ความเรียบง่ายจากธรรมชาติในป่าเขา ที่ความเจริญความวุ่นวายเข้าไม่ถึง แต่ ใครจะคิดล่ะครับว่าบางครั้งการท่องเที่ยวที่แสนจะเรียบง่าย เช่นการเดินป่าปีนเขาผจญภัย มันจะได้นำพามาซึ่งเรื่องราวที่ใครหลายๆคนไม่คาดฝันกับเธอคนนี้อีกด้วยล่ะครับ Lost Letter in the Forest ปริศนาจดหมายลับในป่าลึก กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine ซึ่งวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ก็เข้าสู่เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2023 แล้วแหละครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับยังคงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยกันอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยเข้ามาติดตามรับชมคลิปช่องของผมกันอยู่เสมอ และก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกกำลังใจทุกคำถามไถ่ที่เป็นห่วงสุขภาพของผมนะครับ เนื่องจากป่วยเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้ร่างกายก็เรียกได้ว่ากลับมาแทบจะปกติ 100% แล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าจะสามารถมาเล่าเรื่องราวให้เพื่อนได้ฟังกันยาวๆไปเลยครับ ซึ่งสำหรับเนื้อหาเรื่องราวที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตนักเดินป่าคนหนึ่ง ที่เขาได้ตัดสินใจออกไปผจญภัย เดินป่าตามความฝันของเขาครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝัน มันก็ดันเกิดขึ้นกับเขา แต่ก่อนที่พวกเราจะมารับรู้เนื้อหาเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละ1ครั้ง และมาร่วมลุ้นติดตามเรื่องราวในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เส้นทางแอปพาเลเชียนนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเท้าที่มีระยะทางยาวไกลมากที่สุดในโลก และผู้คนนักเดินป่าส่วนใหญ่ที่เคยเดินทางพิชิตมันมาแล้ว ก็มักจะใช้เวลาในการเดินทางติดต่อกันนานถึงประมาณ 3-4 เดือนเลยทีเดียวโดยเส้นทางของมันนะครับก็ต้องเดินทางผ่านสภาพภูมิประเทศ ผ่านอุปสรรคหลากหลายรูปแบบในประเทศสหรัฐอเมริกามากกว่า 14 รัฐ เป็นระยะทางรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณ 3,500 กิโลเมตรเลยทีเดียว หรือถ้าจะให้ผู้ได้เห็นภาพนะครับก็คือระยะทางของมันก็ไกลพอๆกับการเดินทางทั้งไปและกลับ ตั้งแต่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหนือสุดไปจนถึงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ใต้สุดของประเทศไทยบ้านเมืองเราเลยทีเดียวครับโดยเส้นทางการเดินเท้าสุดยาวไกลที่ว่านี้นะครับมันเริ่มโด่งดังและมีชื่อเสียงมาตั้งแต่ในยุคสมัยปี 1955 นู่นเลยแหละครับ เนื่องจากว่าในตอนนั้นได้มีคุณยายเอมมาเกสวูดวัย 67 ปี ได้เป็นผู้หญิงคนแรกนะครับที่ได้เดินเท้าพิชิตเส้นทางแอปพาเลเชียนอย่างเพียงลำพัง โดยใช้เวลาไปทั้งสิ้น 146 วันนะครับ และนั่นก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เส้นทางการเดินป่าสุดยาวไกลอันนี้ เริ่มโด่งดังและก็มีชื่อเสียงขึ้นมาครับ และมันก็ทำให้ผู้คนที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวการผจญภัย จากทั่วทุกมุมโลกนะครับต่างใฝ่ฝันกันว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิต พวกเขาก็อยากจะเดินทางมาพิชิตเส้นทางแห่งนี้ให้จงได้ครับ และครั้งหนึ่งคุณยุ้ยปิยธิดาหญิงไทยสุดแกร่งของเรา ก็เคยเป็นหนึ่งในผู้คนนะครับที่ได้พิชิตเส้นทางการเดินเท้าแอปพาเลเชียนสุดโหดแห่งนี้ ก่อนที่เรื่องราวประสบการณ์ของเขาจะถูกนำมาถ่ายทอดเป็นหนังสือ ให้พี่น้องชาวไทยนะครับได้อ่านกันอีกด้วยแหละครับ ซึ่งเรื่องราวการเดินทางสุดยาวไกลในครั้งนี้นะครับที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ ก็จะถูกเล่าถ่ายทอดผ่านชีวิตผู้หญิงวัย 66 ปีคนหนึ่ง ที่เธอมีชื่อว่าเจอรี่ ลาเกครับ เธอเป็นอดีตพยาบาลของกองทัพอากาศสหรัฐที่ได้เกษียณอายุมาใช้ชีวิตอย่างสงบกับครอบครัว และโดยส่วนตัวนะครับตั้งแต่สมัยยังสาวๆ เจอรี่ก็มักจะชื่นชอบการผจญภัย การเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับทำให้ตัวเธอเองนะครับก็จะมีประสบการณ์ทางด้านการเดินป่าการปีนเขามากมายพอสมควร และแน่นอนครับว่าเส้นทางแอปพาเลเชียนก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายชีวิต ที่เธออยากจะเดินเท้าพิชิตมันให้ได้สักครั้งหนึ่ง เช่นกันครับ โดยเดิมทีตัวเจอรี่ เธอก็ได้วางแผนเอาไว้ว่า การเดินทางในครั้งนี้ เธออยากจะพิชิตมันไปพร้อมกับเจน เพื่อนสาวนักเดินป่าของเธอ และนายจอร์จที่เป็นสามีของเธอ แต่ด้วยความที่นิสัยส่วนตัวของนายจอร์จนะครับที่เขาไม่ชอบการเดินป่า การผจญภัยอะไรเท่าไหร่นัก แต่เขาก็อยากจะช่วยสนับสนุนทำความฝันของภรรยาให้เป็นจริง เขาจึงอาสานะครับเป็นคนที่คอยจัดหาอาหาร รวมถึงอุปกรณ์สำคัญในการเดินป่า ขับรถตามเอาไปให้เจอรี่ตามจุด checkpoint ในระหว่างการเดินทางแทน และแล้วในวันที่ 13 เมษายน ปี 2013 นะครับวันเริ่มต้นการออกเดินทาง พิชิตเส้นทางสุดยาวไกลในครั้งนี้ของเจอรี่ ที่เธอเฝ้ารอคอยมาทั้งชีวิต ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ในช่วงแรกของการเดินทางนะครับ ทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างราบรื่นครับ ตลอดการเดินเท้ามาเป็นระยะทางที่ไกลมากกว่า 1,500 กิโลเมตรนะครับ เจอรี่และเจน พวกเขาก็พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เก็บเกี่ยวภาพธรรมชาติสวยๆ งามๆนะครับตลอดเส้นทาง ส่วนทางด้านนายจอร์จเองนะครับก็คอยทำหน้าที่สนับสนุนตามแผนที่ตกลงกันเอาไว้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ แต่หลังจากที่ร่วมกันออกเดินทางมาเป็นเวลาประมาณ 2 เดือน เจนคู่หูนักเดินทาง เธอก็จำเป็นจะต้องขอถอนตัว และยุติการเดินทางในครั้งนี้ของเธออย่างกระทันหันครับ เพราะลูกสาวของเธอประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาล และตัวเธอก็ต้องการเดินทางกลับไป เพื่อดูแลลูกสาวของเธอ ในใจของเจอรี่ตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกผิดหวังเอามากๆเลยแหละครับ ที่การเดินทางที่เธอใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต มันจะต้องจบลงโดยที่เธอไม่สามารถพิชิตมันได้ แต่หลังจากที่พูดคุยปรึกษากับนายจอร์จสามีอยู่สักพักใหญ่นะครับ ในที่สุดพวกเขาก็เปลี่ยนแผนและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยแหละครับว่าเจอรี่เธอจะออกเดินทางต่อเพื่อพิชิตความใฝ่ฝันของเธอให้จงได้ครับ แต่การเดินทางอย่างโดดเดี่ยวในครั้งนี้ เธอก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ โดยการซอยย่อยจุด checkpoint ให้ถี่มากขึ้นกว่าเดิม ให้เธอและสามีได้พบเจอกันบ่อยขึ้น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงและเช็คให้มั่นใจว่าการเดินทางยังคงเป็นไปอย่างราบรื่น การออกเดินทางต่ออย่างเพียงลำพัง มันก็ไม่ได้ทำให้เจอรี่เธอรู้สึกท้อแท้หรือโดดเดี่ยวเท่าไหร่นัก เพราะตลอดเส้นทางนะครับ เธอก็มักจะได้พบปะพูดคุยกับสมาชิกนักเดินป่ากลุ่มอื่นๆ ที่กำลังเดินเท้าพิชิตเส้นทางนี้อยู่ด้วยเช่นกัน ทำให้ท้ายที่สุดแล้ว การเดินทางเพียงลำพังในครั้งนี้ มันก็ดูไม่ได้จะเป็นอุปสรรคสำหรับเธออีกต่อไปแล้วล่ะครับ และในอีกไม่ช้าเจอรี่ เธอก็น่าจะได้พิชิตเส้นทางแอปพาเลเชียนตามเป้าหมายที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ แต่แล้วต่อมาในวันที่ 24 กรกฎาคม หรือเป็นเวลาประมาณ 3 เดือนหลังจากที่ออกเดินทางกันมา นายจอร์จนะครับก็ได้ไปรอตามจุด checkpoint ที่ได้ตกลงกันเอาไว้ แต่สิ่งที่ชวนให้ผิดสังเกตในครั้งนี้นะครับก็คือแม้ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลย จากแผนที่วางกันเอาไว้ไปสักพักใหญ่แล้วก็ตาม ก็ยังคงไม่มีวี่แววของเจอรี่เลยสักนิดครับ แต่ทางด้านนายจอร์จเองตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลอะไรเท่าไหร่นัก เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับที่คนเดินป่าจะทำเวลาได้ล่าช้ากว่ากำหนดไปบ้าง แถมในวันนั้นเองก็มีฝนตกตลอดทั้งวัน ที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางอีกด้วยครับ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปยาวนานหลายชั่วโมง ก็ยังคงไม่มีวี่แววของเจอรี่ นายจอร์จเองเขาก็เริ่มรู้สึกเป็นกังวล และเกรงว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเธอ ระหว่างเดินทางก็เป็นได้ เขาจึงตัดสินใจนะครับเอาเรื่องราวทั้งหมด เข้าแจ้งความกับทางตำรวจ เพื่อช่วยกันออกตามหาภรรยาของเขาในทันทีครับ หลังจากที่ได้ทราบเรื่องนะครับ ทางตำรวจก็พูดปลอบใจไปกับนายจอร์จทันทีว่าให้เขาใจเย็น ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะในทุกๆปีนะครับก็มักจะมีนักเดินป่าหลงทางในเส้นทางนี้กันอยู่เป็นประจำครับ มากถึงประมาณ 200 คนต่อปีเลยทีเดียว แต่ในทุกๆ ครั้งนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถตามหาพวกเขาพบเจอในเวลาเพียงแค่ไม่นานเท่านั้น เพราะเส้นทางเดินป่าตรงบริเวณนี้ มันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นักครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังพลหลายสิบนาย รวมถึงแจ้งข่าวให้นักเดินป่าในพื้นที่ทราบครับ เผื่อว่าจะมีใครสักคนหนึ่งพบเจอเจอรี่ระหว่างเดินทาง แต่หลังจากที่ออกตามหากันอยู่นานหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่พบเจอเบาะแสอะไร จนทางตำรวจนะครับก็ต้องเพิ่มมาตรการในการค้นหา โดยการใช้สุนัขดมกลิ่น และส่งเฮลิคอปเตอร์บินวนขึ้นไปสำรวจ ตามรัศมีที่คาดว่าเจอรี่น่าจะเดินเท้าไปถึง ซึ่งในตอนนี้ก็เป็นเวลายาวนานมากกว่า 24 ชั่วโมงเข้าไปแล้วครับ หลังจากที่เริ่มต้นภารกิจการออกตามหา แต่ก็ยังคงไม่พบเจอเจอรี่แม้แต่เงา แต่ในตอนนี้เองนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เบาะแสสำคัญมาจากกลุ่มนักเดินป่ากลุ่มหนึ่งครับว่า ในวันที่ 22 กรกฎาคมหรือ 2 วันก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเริ่มต้นการออกตามหา พวกเขาได้พบเจอกับเจอรี่ ตรงกระท่อมไม้กลางป่าหลังหนึ่ง และพวกเขาได้นั่งพูดคุยกับเธออยู่สักพักใหญ่ แถมยังได้ถ่ายรูปภาพของเธอนะครับเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยล่ะครับ หลังจากนั้นทางตำรวจนะครับก็ลองไปเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเธอ และก็ได้พบกับตำแหน่งสุดท้าย ที่สามารถจับสัญญาณโทรศัพท์ของเจอรี่เอาไว้ได้ ในวันที่ 23 กรกฎาคม ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เอาข้อมูล 2 ชุดนี้ ก็คือตำแหน่งที่กลุ่มนักเดินป่า ถ่ายรูปของเธอเก็บเอาไว้ กับตำแหน่งสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายของเธอ มาตีกรอบรัศมี เพื่อคาดการณ์กันว่าเจอรี่ เธอน่าจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนภายในป่าแห่งนี้ ก่อนที่พวกเขาจะสั่งให้เพิ่มกำลังคน รวมถึงหน่วยนาวิกโยธิน เข้าสู่พื้นที่เพื่อช่วยกันออกตามหาอีกครั้งหนึ่งครับ การออกตามหาในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในภารกิจการตามหาคนหาย ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐเมนแห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับ มันกินพื้นที่ในการออกตามหามากถึงประมาณ 25 ตารางกิโลเมตร และใช้เจ้าหน้าที่มากกว่า 100 ชีวิต เป็นเวลาหลายวันหลายคืนติดต่อกัน โดยที่ไม่พบเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลยสักนิดครับ แต่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ยังคงช่วยกันออกตามหาอย่างสุดกำลังต่อไปครับ เพราะพวกเขาก็ต่างรู้ดีครับว่าเสบียงอาหารของเจอรี่มันมีอยู่อย่างจำกัดครับ และมันก็หมายความว่าในทุกๆวินาทีที่ผ่านไป มันก็คือลมหายใจของเจอรี่นะครับที่กำลังลดน้อยถอยลงไปด้วย เช่นกันครับ ในตอนนี้ข่าวการหายตัวไปของเธอ ก็เริ่มกลายเป็นที่สนใจของผู้คนภายในประเทศมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ และผู้คนนะครับก็เริ่มกันออกมาแสดงความคิดเห็น ผ่านสื่อออนไลน์กันมากมายพอสมควรเลยทีเดียวครับว่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ มันไม่น่าจะเหมือนกับคดีคนหายทั่วๆไป อย่างแน่นอนครับ บ้างก็ว่าเธออาจจะพลัดตกลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็โดนกระแสน้ำพัดพาหายไปแล้วก็เป็นได้ หรือไม่อย่างนั้นเธอก็อาจจะโดนลักพาตัวไปแล้วครับ หรือก็มีผู้คนบางส่วนนะครับที่ต่างตั้งข้อสังเกตกันว่า ไม่แน่นะครับ เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมด ก็อาจจะมีนายจอร์จผู้เป็นสามีของเธอ อยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ครับ ภารกิจการออกตามหานะครับก็ยังคงดำเนินต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่พบเจอเบาะแสอะไรเกี่ยวกับเธอเพิ่มเติมเลยสักนิดครับ และในตอนนี้นะครับทั้งทางเจ้าหน้าที่และนักเดินป่าหลายๆคน ก็ต่างคาดการณ์เป็นเสียงเดียวกันครับว่า ต่อให้พวกเขาจะสามารถตามหาเธอจนพบเจอได้จริง ๆ มันก็มีโอกาสน้อยมากๆแล้วแหละครับ ที่เธอยังคงมีชีวิตอยู่ ในตอนนี้ทั้งนายจอร์จและทุกๆคนภายในครอบครัวนะครับก็ต่างทำใจยอมรับกันแล้วแหละครับว่าเจอรี่เธอได้ลาจากพวกเขาไปแล้ว ก่อนที่ภารกิจการค้นหาในครั้งนี้จะถูกสั่งยุติอย่างเป็นทางการ และทางตำรวจนะครับก็ทำได้เพียงแค่ลงบันทึกเอาไว้ ว่าเจอรี่กลายเป็นบุคคลที่หายสาบสูญไปเพียงเท่านั้นครับ แต่แล้วหลังจากที่วันเวลาผ่านไปยาวนานนับ 2 ปีนะครับที่เจอรี่หายตัวไป จนในที่สุดในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2015 ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานหนึ่งเดินทางมาสำรวจพื้นที่ภายในป่าและพวกเขาก็ได้บังเอิญพบเจอเข้ากับซากเต็นท์เก่าๆอันหนึ่งที่อยู่ในสภาพผุพังและรอบๆเต็นท์นั้นๆนะครับพวกเขาก็ได้พบเจอกับอุปกรณ์การเดินป่ามากมายครับที่กระจัดกระจายไปทั่วและที่สำคัญนะครับพวกเขาได้พบเจอกับถุงนอนเก่าๆอันหนึ่งที่เมื่อรูดซิปเปิดออกมานะครับก็ได้พบเจอกับโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่มาดูจากสภาพนะครับก็น่าจะเห็นได้ว่าเธอคนนี้น่าจะลาจากโลกนี้ไปเป็นเวลานานพอสมควรแล้วล่ะครับแต่หลักฐานสำคัญนะครับที่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถยืนยันได้ว่าร่างกายโครงกระดูกที่พวกเขาพบเจอนั้นมันคือร่างกายของ Gerry Lagay นักเดินป่าวัย 66 ปีที่หายตัวไปเมื่อ 2 ปีก่อนนั่นก็คือสมุดไดอารี่1เล่มและโทรศัพท์มือถือของเขาที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุครับซึ่งนอกจากหลักฐานเหล่านี้มันจะสามารถช่วยยืนยันระบุตัวตนของเธอได้แล้วมันยังสามารถทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับปฏิปต่อแล้วก็รับรู้เรื่องราวได้ว่าในช่วงเวลาที่เธอหายตัวไป มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ครับเพราะในสมุดไดอารี่เล่มนั้นเจอรี่เธอได้เขียนจดบันทึกทุกๆอย่างลงไปครับก่อนที่เธอจะสิ้นใจ โดยย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ในวันที่ 22 กรกฎาคมปี 2013 หลังจากที่เธอได้พบปะกับเพื่อนๆนักเดินป่าและถ่ายรูปของเธอเก็บเอาไว้ที่กระท่อมไม้เธอได้ออกเดินทางต่อนะครับแล้วก็รู้สึกปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำเธอจึงตัดสินใจเดินเบี่ยงออกนอกเส้นทางไปเล็กน้อยเพื่อที่จะหาพุ่มไม้หนาๆให้เธอสามารถนั่งยองลงไปเพื่อขับถ่ายได้ด้วยความเร่งรีบปวดท้องนะครับเธอจึงรีบวิ่งหาทางโดยที่อาจจะไม่ได้สนใจทิศทางเท่าไหร่นักและเมื่อทำธุระอะไรแล้วเสร็จและลุกขึ้นพยายามเดินทางกลับสู่เส้นทางเธอก็เริ่มรู้ตัวแล้วแหละครับว่าเธอได้พลัดหลงออกนอกเส้นทางมาไกลพอสมควรหลังจากนั้นเธอก็พยายามส่งข้อความนะครับจากมือถือไปหานายจอร์จสามีของเธอว่าเธอหลงทางและต้องการความช่วยเหลือแต่จุดที่เธออยู่ในตอนนั้นมันเป็นจุดอับสัญญาณครับทำให้ข้อความเหล่านั้นก็ไม่ถูกส่งออกไปหานายจอร์จเลยแม้แต่สักอันเดียวครับหลังจากนั้นเธอจึงมองไปรอบๆครับแล้วก็พยายามที่จะปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงเพื่อหาสัญญาณโทรศัพท์แต่ในช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาใกล้มืดค่ำผู้หญิงตัวเล็กๆที่หลงทางอยู่กลางป่าท่ามกลางความมืดมิดอย่างเพียงลำพังทำให้สภาพจิตใจของเธอนะครับเริ่มมีอาการตื่นตระหนกจนเธอเริ่มรู้สึกเหนื่อยปีนป่ายขึ้นสู่ที่สูงไม่ไหวครับเธอจึงลองเปลี่ยนเส้นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับพร้อมกับกดส่งข้อความไปหานายจอร์จซ้ำๆแต่ความพยายามของเธอก็ล้มเหลวครับจนในที่สุดนะครับเธอก็ตัดสินใจได้ว่าจะหยุดตั้งแคมป์ตรงบริเวณนี้และรอคอยการช่วยเหลือเท่านั้นครับแต่ความโชคร้ายนะครับก็คือตรงตำแหน่งบริเวณที่เธอเลือกตั้งแคมป์มันเป็นจุดภูมิศาสตร์ที่รกทึบเส้นทางเข้าถึงได้ยากมากที่สุดในพื้นที่บริเวณนั้นเลยก็ว่าได้ครับแม้เฮลิคอปเตอร์นะครับจะบินผ่านก็ไม่สามารถมองลงไปเห็นเธอได้ด้วยซ้ำทำให้การที่จะมีใครสักคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นและช่วยเหลือชีวิตเธอไว้ได้นั้นมันก็เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับในเช้าวันถัดมา เธอก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจัดเตรียมข้าวของอุปกรณ์ต่างๆและเธอก็ได้พบว่าเสบียงอาหารของเธอที่เหลืออยู่นั้นหากเธอกินมันอย่างประหยัดมันก็เพียงพอสำหรับเพียงแค่2วันเท่านั้นครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนั้นเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนหาของป่าหาน้ำกินประทังชีวิตด้วยตัวเองต่อไปครับในช่วงหลายวันหลังจากนั้นนะครับเธอก็เล่าว่าเธอเห็นเฮลิคอปเตอร์ของทางเจ้าหน้าที่บินวนสำรวจผ่านหัวเธอไปมาอยู่หลายครั้งครับแต่เธอก็พยายามที่จะส่งเสียงเรียกทำสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับทำทุกวิถีทางเท่าที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะครับจะสามารถทำได้แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ผลครับซึ่งกำลังใจในการมีชีวิตของเธอนะครับก็ลดน้อยลงไปทุกทีทุกทีครับแต่เธอก็ยังคงกัดฟันฝืนทนตั้งหน้าตั้งตารอครับและหวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเหลือชีวิตเธอเอาไว้ได้ซึ่งเมื่อวันเวลาผ่านไปความวิตกกังวลของเธอก็เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละครับเพราะสิ่งที่เธอเขียนเอาไว้ในไดอารี่จากเดิมที่เธอจะเขียนเล่าสิ่งที่พบเจอสิ่งที่เธอทำลงไปในแต่ละวันมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นการเขียนบรรยายความโศกเศร้าความทรมานความคิดถึงคนรักและครอบครัวอะไรทำนองนี้ไปเลยทั้งสิ้นครับเธอได้เขียนบรรยายความรู้สึกของเธอลงไปนะครับในสมุดเล่มนี้ครั้งสุดท้ายในวันที่ 18 สิงหาคมปี 2013 ครับหรือเป็นเวลาประมาณ 26 วันหลังจากที่เธอหายตัวไปและนั่นก็น่าจะนับว่าเป็นวันสุดท้ายครับที่เธอยังมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้โดยข้อความสุดท้ายนะครับที่เธอได้เขียนจดบันทึกลงไป มันก็มีใจความประมาณว่าถึงใครก็ตามที่พบเจอร่างกายของฉันได้โปรดโทรติดต่อหาจอร์จสามีของฉันและเคอรี่ลูกสาวสุดที่รักของฉันเพื่อให้พวกเขาทั้งสองได้รู้ว่าร่างกายของฉันมันอยู่ตรงส่วนไหนของโลกใบนี้และโปรดมอบสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างภายในกระเป๋าใบนี้ให้กับพวกเขาทั้งสองคนซึ่งถ้าหากว่าตัวฉันได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว หลังจากนี้ไม่ว่าจะอีกกี่ปีข้างหน้าพวกคุณก็จะสามารถตามหาฉันจนเจอได้ภายในหัวใจและความทรงจำของทุกๆคน ลงชื่อเจอรี่ ลาเกครับ ต่อมาหลังจากนั้นด้วยข้อมูลและก็หลักฐานทุกอย่างนะครับที่เจ้าหน้าที่พบเจอบริเวณซากเต็นท์ของเธอมันก็ทำให้ทางทีมแพทย์นะครับได้ข้อสรุปกันว่าเจอรี่เธอได้ขาดอาหารจนหมดเรี่ยวแรงครับแล้วก็สิ้นใจไปในที่สุดเธอไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือโดนใครทำร้ายอย่างที่ใครหลายๆคนนะครับกำลังเข้าใจกันจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมันก็ทำให้เหล่านักเดินป่าหลายๆคนช่วยกันรวบรวมมุมมองคิดวิเคราะห์ครับว่าอะไรเป็นสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดและอะไรเป็นจุดพึงระวังนะครับที่นักเดินป่านักผจญภัย ต้องให้ความสำคัญเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้ความสูญเสียแบบนี้นะครับเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งโดยประเด็นหลักสำคัญอันแรกนะครับก็คือเจนเพื่อนคู่หูที่ร่วมออกเดินทางกับเจอรี่ในตอนแรกก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าเจอรี่เธอไม่ค่อยชำนาญการใช้เข็มทิศและการหาทิศทางภายในป่าเท่าไหร่นักซึ่งเหตุผลข้อนี้เองครับที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอพลัดหลงออกนอกเส้นทางไปไกลบวกกับอาการวิตกกังวลของเธอในตอนนั้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันเลวร้ายลงไปอีกหลายเท่าตัวเลยแหละครับส่วนสำหรับประเด็นข้อที่2นะครับก็คือเจอรี่เธอมีทักษะในการเอาตัวรอดในยามคับขันที่น้อยเกินไปครับเพราะจากพื้นที่บริเวณที่พบเจอซากเต็นท์ของเธอเจ้าหน้าที่ได้พบเจอกับร่องรอยการพยายามจุดไฟด้วยก้อนหินและเศษกิ่งไม้หลายครั้งครับที่ไม่สำเร็จซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับเพราะในตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังออกตามหาเธอช่วงสัปดาห์แรกๆนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งได้เข้าใกล้พื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากจุดนั้นเป็นระยะทางเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นรวมถึงยังมีเฮลิคอปเตอร์นะครับบินผ่านสำรวจจุดนั้นอีกนับครั้งไม่ถ้วนอีกด้วยแหละครับและถ้าเธอสามารถจุดไฟจนติดนะครับเพื่อทำสัญญาณขอความช่วยเหลือเรื่องน่าเศร้าแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็น่าจะแสดงให้พวกเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าบางครั้งทักษะการเอาชีวิตรอดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับที่พวกเรามองข้ามกันไปในยุคสมัยที่โลกของเรานะครับเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เอื้ออำนวยความสะดวกเมื่อบางครั้งนะครับเมื่อถึงยามวิกฤตยามลำบากจริงๆทักษะที่เรามองข้ามแบบนี้แหละครับมันก็อาจจะช่วยตัดสินคำว่าชีวิตของคนเราได้เลยทีเดียวครับส่วนสำหรับประเด็นข้อที่3นะครับก็คือเจ้าหน้าที่ได้พบว่าในกระเป๋าเดินทางของเธอมันมีสิ่งของน้อยเกินไปครับเธอไม่ได้จัดเตรียมอุปกรณ์อาหารไว้สำหรับเผื่อพลัดหลงหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างเดินทางเลยสักนิดครับซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการที่เธอประมาทชะล่าใจและไม่อยากให้กระเป๋าของตัวเองมีน้ำหนักที่มากเกินไปครับและเมื่อถึงยามจำเป็นเธอก็ไม่มีสิ่งของเหล่านี้เพื่อที่จะรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มาได้นั่นเองครับ ดังนั้นทุกครั้งที่พวกเราจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับก็ควรจัดเตรียมข้าวของเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินติดตัวกันไปด้วยนะครับและสำหรับประเด็นข้อสุดท้ายนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่และนักเดินป่าหลายๆคนก็มองว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือสติครับเพราะต่อให้นักเดินป่านะครับจะมีความรู้มีอุปกรณ์มีประสบการณ์มากเพียงใดก็ตามแต่เมื่อตัวเขาขาดสตินะครับความสามารถที่เขามีอยู่มันก็จะลดน้อยลงกลายแทบจะเป็นศูนย์ไปในทันทีครับเพราะการตัดสินใจการลงมือแก้ไขสถานการณ์มันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะเห็นได้จากการเขียนข้อความภายในสมุดไดอารี่ของเธอครับที่สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าในตอนนั้นเธออยู่ในอาการหวาดกลัวและขาดสติมากเพียงใดและสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดนะครับก็คือจุดที่เธอนอนสิ้นใจอยู่นั้นมันอยู่ห่างจากเส้นทางแอปพาเลเชียนเป็นระยะทางเพียงแค่ประมาณ2กิโลเมตรเท่านั้น และถ้าหากว่าในวันนั้นเธอสามารถหาทิศทางได้อย่างถูกต้อง และออกเดินทางต่อด้วยความเร็วการเดินเท้าของเธอนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 40 นาทีเท่านั้น เธอก็จะสามารถนำพาตัวเองนะครับเดินกลับเข้าสู่เส้นทาง และพิชิตการเดินป่าที่แสนยาวไกล ที่เธอใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตเลยก็เป็นได้ครับ แต่สิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็นับว่ามันอาจจะเป็นโชคชะตา ที่ทำให้ Gerry Lagay หญิงชราวัย 66 ปีคนนี้ ไม่สามารถไปถึงเส้นชัยปลายทางที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ได้ นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาเรื่องราวอันน่าสนใจนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ ก็เห็นได้ว่าในช่วงนี้นะครับการเดินป่าการตั้งแคมป์นะครับก็เป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยของเรา มากๆเลยแหละครับ ก็อย่างน้อยนะครับก็หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนครับสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ อย่าประมาทกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาตรงส่วนไหนที่ผมเล่านะครับ มันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใด ยังไงก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวน่าสนใจตอนต่อไปครับ และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนครับเหมือนเดิมครับ อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผม ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้ เพื่อส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายวันนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ